สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า จะพาทุกท่านมารับชมกับรถครอบครัวค่ะ รถ เอส ยู วี Everest คันนี้นั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นในรุ่นเทรนค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาทค่ะทำไมถึงเป็นราคานี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมกัน เพราะว่าคันนี้ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมมาทุกส่วนเลย ตั้งแต่ชิ้นแรกค่ะ ตั้งแต่บริเวณด้านหน้าของตัวรถค่ะ ที่เป็นเปลี่ยนกระจังด้านหน้าให้เป็นตัวฟอนต์ FORD เหมือน Raptor นั่นเอง ก็จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย หรือว่าใครที่อยากได้สีแบบเดียวกันกับตัวรถก็สามารถเลือกได้สอบถามเข้ามาได้ค่ะ กับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ กระจังด้านหน้าค่ะที่ให้มาก็จะเป็นกระจังด้านหน้าแบบลวดลายแบบรังผึ้งนั่นเอง ที่มีช่องรับลมบริเวณด้านล่างขนาดใหญ่ค่ะ ตัวกันชนด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย คันนี้จะเป็นสี Sedona Orange หรือสีส้มนั่นเองค่ะ และในตัว Everest สิบ คันนี้ค่ะ เขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ใช้งานอีกด้วยค่ะ นี่ก็จะมีอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะ ทำการตกแต่งตัวขอบโครเมียมค่ะ ตั้งแต่จากโรงงานกันเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีนี่เลย ตัวหูเกี่ยวลากจูงบริเวณด้านหน้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่านิ้วขนาดใหญ่นะ จากที่อาจีดูก็น่าจะประมาณความหนาประมาณ สองสาม นิ้วได้เลยนะ หนาและใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากๆค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูทางฝั่งด้านข้างของตัวรถกัน เพราะว่าได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมเปลี่ยนลายยาง เปลี่ยนล้อแม็กมาด้วย ใครที่สนใจนี่ราคาที่บอกไปเลยว่า หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาทได้ทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ มาดูที่ล้อด้านข้างค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะจะได้ยางเป็นยางโตโยไทยค่ะ ลูกค้าเลือกเข้ามาเองได้เลย แล้วก็สเปคยางที่ให้ในคันนี้ค่ะ สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ กับลายล้อแม็กที่สวยนะ ลายนี้อาจิน่าจะยังไม่เคยรีวิวนะ เป็นลายที่แปลกตาเหมือนกัน เพราะว่าตัวก้านค่ะที่ให้มาหกก้าน มีตัวเหมือนสัญลักษณ์รูปตัว Y อีกด้วย นี่ให้มาแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีช่วงล่าง แล้วก็ตัวด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกให้ใช้งานด้วยค่ะ ในตัว Everest สิบ ค่ะ จะให้เครื่องยนต์เทอร์โบมาเป็นซิงเกิลเทอร์โบค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านั่นเอง แต่ถ้าใครที่อยากได้ในรุ่นไทเทเนียม หรือว่าตัวขับสี่ก็สามารถสอบถามได้เลย กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นสีดำผิวทรายค่ะ ได้ทำการติดตั้งค่ะ ด้านนี้ ตรงด้านนี้จะติดตั้งตัวคิ้วกันสาดให้ แล้วก็ทางฝั่งด้านบนค่ะราวหลังคาค่ะ ในตัว Everest สิบค่ะ เป็นสีดำนะ นี่เลย ให้เราหลังคามาเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวเราทำการขึ้นด้านบนให้แบบนี้ นี่ใช้งานได้สะดวก แต่ถ้าใครที่อยากได้แบบว่าราวหลังคายกสูงหน่อย ก็เลือกเป็นในตัว Everest Wildtrak ก็ได้ค่ะ คันนี้ก็จะเป็น Everest สิบที่เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ ราคาจับต้องได้หรือว่าใครที่อยากตกแต่งเพิ่มเติม แค่นี้ก็พอแล้ว อย่างนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ มีสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะค่ะ และตัวจับด้ามจับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ในเมื่อเป็นรถครอบครัวยกสูงแบบนี้ค่ะ เราสามารถนี่เลยค่ะ ใช้งานบันไดด้านข้าง เพื่อก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบาย และที่สำคัญถ้าต้องการปรับเปลี่ยนค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนตัวบันไดด้านข้างได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hammer หรือ Open End ค่ะ สามารถตกแต่งด้านข้างตรงนี้ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดกันเข้ามา ยังไม่หมดเท่านี้ นอกจากมีล้อด้านหน้าแล้วล้อด้านหลังก็ให้มาเหมือนกัน เปลี่ยนให้ทั้ง สี่ วงเลยค่ะ เป็นยางโตโยต้าค่ะ Open Country คันนี้ แล้วก็ตัวสเปคยาง สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเหมือนกัน ก็ให้มาขนาด ยี่สิบ นิ้วเลย ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ แล้วก็สามารถเปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดสลักทางฝั่งด้านในตัวรถค่ะ น้ำมันเชื้อเพลิงที่รองรับค่ะ จะเป็นไบโอดีเซลแล้วก็ดีเซล บี ยี่สิบ นั่นเอง ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่บริเวณด้านหลังค่ะ ของ Everest สิบ คันนี้ค่ะ ในตัว Everest สิบ เราทำการปรับเปลี่ยนไฟท้ายมาเห็นไหมว่า ถ้าเป็นตัว Everest สิบ ค่ะ ให้ดูทางฝั่งด้านไหนดี จะได้มองเห็นชัดๆ ทางฝั่งด้านนู้นเนาะ อ่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็คือถ้าเราปิดตรงนี้ไปค่ะ นี่ไฟที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลย แต่ถ้าเราทำการปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับตัวรุ่นพี่เขาเป็นตัวไทเทเนียมพัทก็นี่ค่ะ ก็เปิดขึ้นมาก็จะมีเส้นสีแดงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทำการใส่ตัวฟอนต์ แล้วก็ใส่ตัวอะคริลิกให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังด้วย ยังไม่หมดกับตัวด้านหลังยังมีนี่ค่ะ นี่เลย ประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้า อันนี้ทางเราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าลูกค้าขอมา ในตัว Everest สิบ จริงๆแล้วจะไม่มีนะ ตัวบานไฟฟ้าแบบนี้จะไม่มีค่ะ แต่ทางเราได้ทำการติดตั้งให้ลูกค้าลูกค้าอยากได้ เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน นี่เลย ก็มีปุ่มกดปิดให้เรียบร้อยค่ะ
กุญแจอยู่ในรถไปหยิบมา
ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจรถสักครู่นะคะ เอากันแบบนี้เลย นี่ค่ะ ในตัวรีโมทค่ะ เวลาเราใช้งานในตัวกระบะเรนเจอร์เนาะเราจะเห็นเนาะอันนี้เราได้ทำการติดตั้งมาให้ด้วย เพียงแค่เรากดสองครั้งค่ะ ก็เปิดประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าได้อย่างสะดวกเลย นี่มีให้สองดอกเลย กุญแจหลักแล้วก็กุญแจสำรองค่ะ เวลาปิดก็สามารถใช้งานด้วยตัวรีโมทกุญแจก็ได้ นี่ก็คือความสะดวกสบายค่ะ ใครที่สนใจในตัว Everest สิบ คันนี้ในราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาท สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ค่ะ มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้ใช้งานด้วยเวลาเราต้องการถอยออกจากช่องถอยจอดหรือว่าถอยจอดบริเวณบ้านที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยให้ใช้งานค่ะ นี่เลย และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ในตัว Everest สิบ นี่เลยค่ะ ก็จะมีตัวด้ามจับเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถ สัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะและช่องเสียบกุญแจค่ะ ทางฝั่งด้านนี้พวงมาลัย ทางด้านนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวเรานี่ค่ะ พามาดูทางฝั่งด้านนี้กัน ประตูด้านข้างในตัว Everest สิบ จะเป็นโทนดำหมดเลยค่ะ บริเวณตกแต่งด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน มีตัวล็อกเปิดล็อก มีตัวปรับกระจกพับกระจก กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ทางฝั่งด้านในค่ะ ทางฝั่งด้านในตรงนี้เราก็ก้าวขึ้นมาได้เลย นี่ค่ะ เบาะจะได้มาเป็นเบาะหนังค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าทางฝั่งด้านคนขับแบบนี้เลย สามารถใช้งานได้สะดวก พวงมาลัยจะเป็นสีดำค่ะ ตัวสามก้านนะ ด้านในตกแต่งด้วย piano black สีดำเงาค่ะ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยใน Everest สิบ ค่ะ สามารถปรับดันขึ้น ดันลง ดันเข้าหาตัว แล้วก็ดันออกแบบนี้ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลย ในรุ่นนี้ยังมีตัวปรับค่ะ ไฟบริเวณด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ปุ่ม Push Start ยังมีนี่เลย เราได้ทำการติดตั้งตัว ปุ่มกดของประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าให้ด้วย นี่ค่ะ กดการใช้งานประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าก็เปิดให้เราเลย แล้วเวลาปิดก็สามารถเลือกการปิดได้ด้วย ใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ข้อความหรือว่าโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า ค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราพาทุกท่านมารับชมภายในห้องผู้โดยสารกันด้านในดีกว่าว่าในตัว Everest สิบ มีอะไรกันบ้างนั่นเอง